กบไมโครรับเป็นแม่ทีมดิไอคอนจริงเหมือนเจอมนต์สะกดไม่รู้เป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่ คลิป ก่อนหน้านี้กบไมโครหรือไกรภพจันดีได้ออกมาโพสต์ข้อความบอกว่าตนเองก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายจากดิไอคอนหลังได้ลงทุนไป ทั้งหมดประมาณ 2 ล้านบาทรวมกับของภรรยาด้วยจากนั้นในโลกออนไลน์ก็ได้มีการขุดข้อมูลของกบไมโครเป็นคลิปที่ได้ขึ้นพูดบนเวที The Icon Group โดยชักชวนคนมาร่วมลงทุนด้วยเลยทำให้เกิดคำถามว่าสรุปแล้วกบไมโครเป็นผู้เสียหายหรือเป็นแม่ข่ายผู้สมรู้ร่วมคิดกันแน่ล่าสุดกบไมโครได้เดินทางเข้ามาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค บก.ปคบ.เพื่อให้ปากคำและแสดงความบริสุทธิ์ใจซึ่งตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดคดี The Icon Group จากนั้นก็ให้สัมภาษณ์ว่า ต้องแจ้งก่อนว่าเมื่อ2 วันก่อนได้ไปแจ้งความไว้แล้วที่สน.ประเวศส่วนวันนี้เดินทางมาแสดงความบริสุทธิ์ใจก็เลยมาแสดงตัวไว้ก่อนสาเหตุที่มาแสดงความบริสุทธิ์ใจในวันนี้ก็เพราะว่ามีประเด็นคลิปไวรัลที่ออกไปเมื่อวานนี้ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องมาแสดงตัวเพราะหลายคนยังสงสัยว่าเราเป็นผู้เสียหายเป็นแม่ทีมเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดหรือเป็นอะไรในวันหน้าเรายังไม่รู้แต่วันนี้มาก่อนรู้สึกว่าต้องมาแค่นั้นคลิปที่หลุดออกไปจนเป็นไวรัลเป็นตอนที่เราสมัครเข้าไปได้ 4-5 เดือนที่เราขึ้นไปพูดในหัวข้อ Rising Star เป็นหัวข้อที่เราขึ้นไปพูดถึงเหตุผลที่เรามาขายของออนไลน์เรียกว่าเป็นการแบ่งปันก็รับหน้าที่ที่จะพูดตรงนั้นไม่ได้มีค่าจ้างในส่วนที่เป็นผู้เสียหายเราเปิดไป5 dealer ของภรรยา2+3 ที่เป็นคนในบ้านทั้งหมด10 dealer ที่เปิดไปที่ไปเที่ยวฝรั่งเศสเป็นทริปโปรโมชั่นซึ่งแต่ละครั้งที่เราเปิด dealer ไปมันจะมีโปรจูงใจให้เรา re-dealer ที่ผ่านมาเปิด dealer มันก็ขายของได้บ้างแต่พอไปถึงจุดหนึ่งมันก็ได้ขายไม่ได้ทั้งออนไลน์หรือขายกับคนรู้จักของมันก็เริ่มคาจากนั้นก็เริ่มมีการถวายพระและแจกให้ญาติพี่น้องกินมันก็จำเป็นต้องขายตัดราคาเวลามีคนมาขอซื้ออันนี้ก็ยอมรับว่าผิดแต่ทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้หมดเพราะเวลาที่สินค้าใกล้หมดอายุทุกคนก็จะขายตัดราคาไปเพื่อเอาทุนคืน ในช่วงเวลาที่อยู่ในกลุ่มนั้นเหมือนเราต้องอยู่ในมนต์สะกดของเขาให้จำคำนี้ไว้นะไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียว และเขาจะมีอยู่คำหนึ่งว่าถ้าคุณไม่เปิดใครจะเปิดกับคุณเราก็ต้องเปิดแล้วมันจะมีเงื่อนไขที่ให้เราไปเที่ยวมีโน่นนั่นนี่แถมมาและเราคาดหวังว่าจะขายของได้ ให้นิยามตัวเองว่าเป็นแม่ทีมเพราะว่ามีคนที่รักกันตามมาเปิด dealer กับพี่กบ8 คนแต่เราไม่เคยปิดการขายเพราะขายของไม่เป็นและเขาเหล่านี้ทำให้พี่กบเลิกทำธุรกิจนี้เพราะเขาขายของไม่ได้แม้จะพยายามโพสต์ใน Facebook แล้วเลยทำให้พี่กบเริ่มกลับมามองธุรกิจนี้ว่ามันเป็นธุรกิจออนไลน์จริงหรือเปล่าและเราก็เริ่มค่อยๆถอยออกมาและหาข้อมูลที่หาได้ทั้งหมดถอยออกมาตั้งแต่กรกฎาคม 2566 แล้ว ปัญหาที่เกิดกับดิไอคอนมันเกิดนานแล้วแต่ไม่มีใครกล้าพูดเพราะมีคนโดนฟ้องหมิ่นประมาทพี่กบก็อยากพูดนานแล้วแต่มีคนโดนฟ้อง ยอมรับเพิ่งรู้ว่ามันเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่ถ้ารู้มาก่อนหน้านี้ก็ไม่มีใครทำหรอกและไม่มีใครรู้มาก่อนว่าเป็นธุรกิจเครือข่าย